มัน ยังไงครับ มันน่าจะบวมอะครับ มันก็ดีขึ้นนิดนึงครับ
จากเมื่อวานอ่ะ
เล่นเสียงบวมเหรอ
ครับน่าจะบวมครับพอ
ไม่
ใช้เสียงเยอะเกิน
คือเขาเป็นตั้งแต่วันเสาร์แล้วที่คอนเสิร์ตอ่ะ
อ๋อ
มาเสร็จแล้ว
ก็ save เสียงดิอย่าร้องเฉพาะท่อนที่จำเป็นต้องร้อง มีใครยังไม่เปลี่ยนอีกเนี่ย
เพลงว่านนะพยายามแบบคิดพวกลูก ad-lib อะไรเงี้ยคิดไปก่อนเลยเพราะครูประเสริฐบอกว่าเดี๋ยวให้มาปรึกษาครูบีอีกที ใส่ไปก่อนเลยแต่ว่าถ้าเยอะไปครูบีก็จะต้องตัดออกนะ
ผู้หญิงเปลี่ยนกันยัง เปลี่ยน
นะครับ
แต่คิดไปก่อน
ขอบคุณครับ
เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
อ้าวนึกว่ามันแกล้ง
อ่ะคุณการนั่งก่อน
จริงๆอ่ะ
The weakest link
อะไร
ไม่เขามองไม่เห็นหรอก
ใครวะ เอากู๊ดเร็ว มาเหรอ มาก็ไม่ต้องลง กินก่อน
อะไรนะ
อะไร เปิด
อุ้ยจะลงได้ไงล่ะครูอะ
ฮะ ก็ใช่อะสิ
ลงไม่ได้ครับ
ลงไม่ได้ครับไปแล้วครับอ๋อค้างอยู่คราวที่แล้ว ค้างคา อดดำน้ำเลย วันนี้ได้แล้ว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  จะเอ๋
เดี๋ยวไปเอาสบู่มาก่อนไปเลยนะจะไม่ต้องวิ่งเข้าไปมันหนาว ครูไม่ว่าเหรอคะ
อะไรฮะ ไหว้
ว่าเหรอคะ
ไหว้นี่ไงไหว้
นี่ไงไหว้แล้วนี่
ไหว้แล้ว
สวัสดีครับ มาได้เปลี่ยนเสื้อผ้าสวัสดีครับ
เร็ว โอเค นั่นตัวอะไรอ่ะปลาพยูนที่ไหนฮะ
ไหน แป๊บ มันไม่ถอดเสื้อ
เขาให้ปลาพยูนเล่นด้วยเหรอ เดี๋ยวอุ้ย
ฮะ
อุ้ยเดี๋ยว อะไร ไม่ลง ลงอะไรล่ะ
ลงค่ะ
เขาไม่มีชุดที่ฉันใส่ คุณเจบอกว่าถ้ามีทูพีซจะใส่
ลง ไม่ต้องเลย
มีอะไรกินบ้าง ช่วงแก่นๆถือไปกินสระแล้วกัน อุ้ยนิ่มมากไส้ครีมป่ะเอ้ยไส้ไอ้นี้ป่ะหมูสับป่ะ ไอ้ตัวหนีบๆอยู่ไหน
เออ
อุ้ยไส้อะไรอ่ะ อุ้ยน่ากินจังเลย
ไม่ไปอ่ะ
ทำไมชนะ
ขอ
วิ่งมาวิ่งมา
ใหม่
วิ่งแข่งกัน
เหนื่อยอ่ะ
วิ่งได้น้ำวิ่งอยู่นู่น
ขอให้หน่อย
นู่นไปนู่นไปนู่นไปนู่น
โอ้โหยังแก้วเลยตั้งแต่สามแก้ว
วิ่งเลยพี่เขาวิ่งไม่ทันคนหนึ่งสอง
มองเห็นมองเห็น
เกือบโดนแตกแล้วล่ะ
เย็นแพ้พี่นะ
ลงมาสักที
ต้องช่วย โอ้โหกลับไปเลยโอ้โห แต่นี้ไม่ค่อยสดใสแล้ว คือแบงค์วิ่งแข่งป่ะเนี่ยวิ่งอยู่เนี่ย วิ่งแข่งป่ะ
มาวิ่งแข่ง
เหนื่อยไหมล่ะ หนึ่ง เอาเลยเอาเลยเอาเลย วิ่งไปพี่วิ่งไป เอาจริงแล้วนะเอาจริงแล้วนะ
เฮ้ยไม่ทันละ เฮ้ยวิ่งไม่ทันเลย
กลับด้วยกลับด้วยกลับด้วยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ถึงเลย ถึงแล้ว
ไม่ถึง ไม่ถึงเหมือนกัน
โอ้โหมีหนึ่งด้วยมีหนึ่ง เอาไปเลยเหนื่อย โอ้ ไปด้วยกันไม่ถึงด้วย
เอาด้วย เกาะตับตอนเดินเหมือนเกาะ
เลยเดี๋ยวผมไม่เปลี่ยนเลย
ไม่ไงวะ
เดี๋ยวผมไม่เปลี่ยนเลย
เราไม่อยากเอาว่ายน้ำอยู่แล้วเป็น ไม่บอกว่าไม่เปลี่ยนหน่อย ขาครั้งหนึ่ง นี่ว่าอยู่อ่ะ
เฮ้ยมีเรื่องเหรอมีเรื่องเหรอ มีเรื่องของจริงเหรอ มีเรื่องของจริงเหรอ
หายใจไม่ทัน
มีเรื่องของจริงเหรอ นี่อยู่เนี่ย
พวกขา
เฮ้ยเรื่องวะ พอแล้ว ไปเรื่องผมตู้ เฮ้ย เรื่องแล้ว ไม่ใส่แว่นด้วย โทษเลย ไม่มีเรื่องครับ ไม่มีเรื่องเลย หาเรื่องเหรอเฮ้ย กิน ไหวไหมไหวไหม ไหวไหม เฮ้ย เฮ้ย ลองฟังเรื่องนี้เหรอเฮ้ยใครผิดวะ เฮ้ย เฮียไหม ไม่ได้ลงเอง เฮ้ย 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 เฮ้ย
ลุยมัน
โอเคได้ โดนแน่พี่เบียร์โดนแกล้งแน่เฮ้ยลงง่ายมากเลย มีเรื่องเหรอ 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 โดนโดน โดนแกล้งแน่ โดนแกล้งแน่ โอ้โหแล้วเล่นแล้วเล่น โดนแบบเองนะเมื่อกี้
กินน้ำกินน้ำ ใหญ่มากใหญ่มาก
โอ้ยอยาก เฮ้ยกันดีไว้เลย เฮ้ย การที่เป็นศัตรูเราเหรอ การที่เป็นศัตรูเราเหรอ มาตาม เฮ้ยปั๊มมีแกงนี้เว้ยปั๊มแกงนี้เว้ย ปั๊มแกงนี้ เฮ้ยแกงนี้เว้ยแกงนี้แกงนี้
ร้อนร้อน
เฮ้ย